มาพบกับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาจัดโปรรถเข้าใหม่กับ MG4 ตัวนี้เป็นตัว X นะคะ เป็นตัวท็อป ดีไซน์เขาก็จะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของ MG4 แบบนี้เลย ไฟหน้าจัดให้เป็นไฟ Full LED จัดไฟ Daytime Running Light มาให้ ล้อเป็นล้อแม็กอลลอย เปลี่ยนยางใหม่ให้ 4 เส้น กระจกมองข้างพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มีกล้องรอบคันจัดมาให้ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ภายในเรียบหรู เบาะเป็นเบาะ two-tone นะคะ เป็นเบาะหนังสลับกับผ้า คาดด้วยสีส้ม เป็นเอกลักษณ์ของ MG4 ตัวท็อป พวงมาลัย multifunction จอ touch screen หน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอล เกียร์จัดให้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์กระดุมแบบนี้เลย เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า มีที่วางแก้วให้ที่คอนโซลด้านหน้านะคะ เบาะฝั่งคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ห้องผู้โดยสาร เบาะใหญ่กว้างค่อนข้างนั่งสบายนะคะ หลังคาสูงนั่งได้สบายๆเลย มีช่องเสียบ USB นะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เช่นกัน คันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือตรงหูกระต่ายตรงที่บ่งบอกความเป็น MG4 มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง ช่องเก็บของกว้าง เก็บของได้เยอะ เบาะพับได้แยกกันซ้ายขวา เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้มากขึ้นนะคะ อุปกรณ์ก็จัดมาให้แบบครบๆแบบนี้เลย ใครสนใจรถแฮชแบ็ก5ประตูไฟฟ้าทรงสปอร์ต ก็มาจัดคันนี้ได้เลย ใครที่อยากได้รถไฟฟ้าทรงสปอร์ตตัวท็อปแบบนี้นะคะ ก็มาจัดคันนี้ไปได้ จัดโปรเริ่มต้นให้แค่ 400,000 กว่าบาท ถ้าอยากได้กดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามา